3 2 1
สวัสดีนะคะนักเรียนม.3 ทุกคนนะคะก็ ตั้งแต่มาเป็นคุณครูที่ปรึกษาของ3/1นะคะก็รู้สึกดีใจที่เราได้พบกันนะคะถึงจะมีเพื่อนบางคนนะคะห่างหายจากเราไปบ้าง แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะก็เรายังอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาตั้งแต่ม.1 จนถึงม.3 นะคะก็เป็นช่วงเวลาที่นักเรียนก็ยาวนานสำหรับนักเรียนนะคะก็ผ่านช่วงเวลากิจกรรมต่างๆร่วมด้วยช่วยกันนะคะภายในห้องนะมีดีบ้างร้ายบ้างก็เป็นปกตินะคะของการดำเนินชีวิตนะคะที่จะพบปัญหา พบความสุขนะคะแล้วก็สรุปสุดท้ายนะคะปลายทางของเรานะคะก็เพื่อที่จะเรียนจบม.3 นะคะบางคนอาจจะเรียนต่อในสายอื่นๆก็ไม่เป็นไรนะคะเราก็ใช้ชีวิตให้มีความสุขในทุกๆวันละกันนะคะก็ก่อนที่จะจบม.3 นี้ไปนะคะก็อยากให้ทุกคนนะคะขอให้โชคดีนะคะเรียนราบรื่นทุกสิ่งทุกอย่างนะคะขอให้มีความสุขในทุกๆคนนะคะ จบม.3 แล้วดีใจด้วยนะคะ
ในฐานะครูที่ปรึกษานักเรียนชั้นม.3/2 ครูขอแสดงความยินดีกับนักเรียนทุกคนที่สำเร็จการศึกษาในปีการศึกษานี้ ตลอดระยะเวลา 3 ปีที่ผ่านมา ครูดีใจและภาคภูมิใจที่ได้เป็นครูที่ปรึกษาของนักเรียนทุกคน นักเรียนทุกคนมีพัฒนาการในทางที่ดีขึ้น ตั้งใจศึกษาเล่าเรียนจนจบการศึกษาในวันนี้ ครูขอฝากไว้ว่าการเรียนรู้จะไม่มีวันสิ้นสุด หากนักเรียนไม่หยุดการพัฒนาตนเอง
ห้อง3/3นะครับถือว่าเป็นรุ่นที่อาจารย์เป็นประจำชั้นห้องแรกสำหรับชีวิตอาจารย์เลยก็ว่าได้นะครับ เรียกได้ว่าเราอยู่ด้วยกัน เห็นตั้งแต่ตอนดื้อๆจนกระทั่งตอนที่เราโตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น นิ่งมากขึ้นในเรื่องบางเรื่อง รับผิดชอบมากขึ้น และก็กลายเป็นเด็กที่ดีขึ้น นะครับ ครูคงไม่ขออะไรมาก แต่ขอแค่อย่างเดียวว่าให้เราใช้ชีวิตมีความสุขเป็นคนดีของสังคม ช่วยเหลือคนที่เวลาเราเห็นเขากำลังลำบาก ไม่ทอดทิ้งเขา เหมือนกับความรู้สึกที่อาจารย์เป็นห่วงพวกเราอยู่เสมอ อาจารย์ก็อยากให้พวกเราเป็นห่วงกับคนที่ เขาจะเข้ามาในชีวิตของเราเหมือนกัน เพราะก้าวแรกของการออกจากรั้วโรงเรียน ไม่ว่าจะเป็นเรียนต่อหรืออะไร คือการกลายเป็นผู้ใหญ่ที่ดีขึ้นต่อไปนั่นเอง
อ้าว หายกันไปหมดแล้ว วันนี้ก็ได้เดินทางมาถึงแล้วนะคะ วันที่นักเรียนกำลังจะจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 และปีที่ 6 ซึ่งเป็นช่วงเวลาเดียวกับนักเรียนที่ก้าวสู่ในสังคมที่กว้างขึ้น ในขั้นต่อไปนะคะครูมีการบ้านให้นักเรียน1ข้อ แต่ไม่ต้องเอามาส่งครูนะคะ การบ้านชิ้นสุดท้ายนี้ใช้ชีวิตให้มีความสุขค่ะ
ครูจะพูดตั้งแต่ เรารู้จักกันตอนม.4 ทีแรกก็ยังจูนกันไม่ค่อยติด ยังไม่รู้ว่าใครต้องการอะไรครูต้องการอะไรนักเรียนต้องการอะไรก็ยังไม่รู้ใจกันนะคะ ก็มีทะเลาะกันบ้างไม่เข้าใจกันบ้างทั้งในห้องทั้งนอกห้อง ทะเลาะกับครูบ้างก็มี จนบางทีครูก็รู้สึกว่า อยากจะลาออกก็หลายครั้งนะคะ แต่ก็ลาออกไม่ได้ ไม่มีใครมาดูแลก็ต้องดูแลกันต่อไปนะคะ จนทุกวันนี้ก็จะจบม.6 กันแล้วนะคะ ก็สำหรับ อนุบาล6/2ที่รักของครูนะคะทำไมเรียกอนุบาลทำอะไรก็ครูขาอันนี้ไหมคะครูขาอันนี้ไหมคะ ซึ่งมันก็เป็นความน่ารักของนักเรียนนะที่เรียกอนุบาลเพราะว่ามันเป็นความน่ารักเด็กเด็กน้อยๆเด็กอนุบาลมันก็น่ารักไงสำหรับครูนะคะ คนอื่นมองยังไงไม่รู้แต่6/2สำหรับครูน่ารักเสมอ ก็จะจบแล้วก็ขอให้นักเรียน ประสบความสำเร็จจะเรียนอะไรก็ได้เรียนตามที่ต้องการแล้วก็เรียนจบได้ทำงานที่ดีๆนะคะ มีครอบครัวที่ดีๆ ก็อย่าลืมทำตัวเองให้เป็นที่รักของพ่อแม่พี่น้องถึงแม้ว่าคนอื่นเขาจะรักเรามากแค่ไหน พ่อแม่เรารักมากกว่าเขาเป็นร้อยเท่าพันเท่านะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
นี้เป็นวันพิเศษมากนะครับ เป็นวันที่พวกเราทุกคนมารวมตัวกันเพื่อเฉลิมฉลองความสำเร็จให้พวกเธอทุกคน ในฐานะอาจารย์ที่ปรึกษานะครับ อาจารย์รู้สึกภูมิใจเหลือเกินที่ได้เห็นการเติบโตของพวกเธอนะครับ จากวันที่เริ่มต้นม.4 นะครับ จากความตื่นเต้นความกังวลในฐานะเด็กม.ปลายนะครับ จนมาถึงวันนี้ที่พวกเธอฝ่าฟันนะครับ มาด้วยความมั่นใจและรอยยิ้มตลอด 3 ปี 5 ปีที่ผ่านมา เธอคงได้ฝ่าฟันอะไรกันมาเยอะ ทั้งงานทั้งการบ้านนะครับ ชีวิตวัยรุ่นม.ปลายนะครับ ซึ่งอาจจะมีลุ่มๆดอนๆบ้างนะครับ แต่สุดท้ายก็มาถึงจุดนี้ ขอให้พวกเธอทุกคนก้าวไปข้างหน้าด้วยใจกล้าหาญ โลกภายนอกอาจจะดูน่ากลัวบ้างในบางครั้งนะครับ แต่ขอให้จำไว้ว่า เธอมีทุกอย่างที่จำเป็นอยู่ในตัวแล้วนะครับ ไม่ว่าเธอจะเลือกทางไหน เรียนต่อทำงาน หรือทำตามความฝันในแบบของตัวเอง อาจารย์ขอให้เธออย่าลืมรักษาความเป็นตัวเองไว้นะครับ ความฝันที่เคยเขียนไว้ในสมุด ความหวังที่เคยพูดกันในห้องเรียนนะครับ อย่าทิ้งการเรียนรู้จากโลกภายนอก เรียนรู้เพิ่มเติมอยู่ตลอดเวลานะครับ ขอให้ชีวิตวันข้างหน้าสวยงามเหมือนอย่างพวกเธอที่เคยฝันไว้ และขอให้ทุกคนจงภูมิใจ เพราะ นับต่อจากนี้ เธอไม่ใช่นักเรียนม.6 ที่จบการศึกษาแล้ว แต่เธอคืออนาคตที่สดใสนะครับ ขอบคุณที่ทำให้อาจารย์ได้เป็นส่วนหนึ่งในการเดินทางของพวกเธอ โชคดีครับ
ครับในฐานะครูที่ปรึกษาของ6/4นะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับนักเรียนชั้น6/4ที่สำเร็จการศึกษาในปีนี้นะครับ ส่วนความรู้สึกครูก็ ไม่มีอะไรมากครับ อยากจะฝากไว้มากกว่า ฝากไว้เตือนสติไว้ให้คิดนะเพราะว่าต้องออกไปเผชิญโลกอันกว้างไกลแล้ว นะครูก็ฝากไว้ว่าสิ่งที่ครูเคยพูดเคยสอนไปเคยเตือนสติไปก็ นำกลับไปคิดนะครับ เพราะวันหนึ่งคำพูดที่ครูพูดไปมันจะย้อนกลับมาหาตัวเรานะครับ ขอให้เราโชคดีทุกๆคน ครับ
ติดอยู่ในช่วงเวลา จะนานจะช้ายังยืนที่เก่า คมตาสักเท่า ไร ไม่ลืมภาพเรายังทำให้เหงาจนทนไม่ไหวเธอคงไม่คิดจะกลับมา จะนานจะช้ายังยืนที่เก่า คมตาสักเท่าไร ไม่ลืมภาพเรายังทำให้เหงาจนทนไม่ไหวเธอคงไม่คิดจะกลับมา ก็เธอที่อยู่ในใจฉัน คืนวันเก่าๆยังคอยย้อน ติดอยู่ในช่วงเวลา